สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะทรายจะพามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ premium ของวัตสันนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Dermaction Plus ค่ะหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะคะในตัวของผลิตภัณฑ์กันแดดซึ่งเป็นขวดสีขาวส้มนะคะอันนั้นคือ Product ที่ขายดีของเขามากๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ย Product ที่เราจะมาทำความรู้จักกันจะเป็น cleansing ค่ะซึ่งเป็น cleansing สูตรน้ำหรือว่า cleansing water นะคะของแบรนด์ Dermaction Plus นะคะซึ่งมีด้วยกันอยู่3สูตรด้วยกันนะคะทรายจะเอาให้ดูกันนั่นก็คือหน้าตาแบบนี้มีอยู่3สูตร3สีนะคะมีสีฟ้าสีชมพูสีเขียวนะคะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกันในแต่ละตัวนั้นทรายขอเล่า benefit หลักๆของ Product กลุ่มนี้ก่อนนะคะว่าเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างเนาะคุณสมบัติตัวแรกนะคะก็คือเป็น Mild Water Based Formula นะคะนั่นก็คือเป็นสูตรน้ำซึ่งสูตรน้ำที่เขาเคลมว่าสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำซ้ำนะคะอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการทำความสะอาดในหลายๆขั้นตอนบางคนอาจจะชอบแบบว่าทีเดียวแล้วจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกของแต่ละคนที่ใช้นะคะแล้วของทรายเองเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามคือเช็ดเสร็จเราจะต้องแบบว่า ล้างน้ำต่อทับเพราะยังไงเราก็ต้องอาบน้ำอยู่แล้วนึกออกปะอันนี้ก็คือหนึ่งในคุณสมบัติของเขาที่เขาเขียนว่าคือถ้าขี้เกียจก็สามารถล้างเช็ดเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วจบเลยไม่ต้องใช้น้ำล้างต่อได้นะคะทีนี้คุณสมบัติข้อที่2นะคะก็คือทำความสะอาดเมคอัพได้นะ everyday makeup เนี่ยเราเอาออกได้แน่นอนข้อที่3นะคะก็คือเป็นสูตร non gassy formula นะคะนั่นก็คือจะไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวดังนั้นก็คือจะไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันขึ้นบนผิวหน้าของเราข้อที่4นะคะไม่มีพาราเบนเป็นสูตร oil free ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์อีกด้วยข้อที่5นะคะคือเขาทดสอบแล้วว่าสำหรับผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาได้นะคะข้อที่6สำคัญมากๆเลยทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะผ่านการทดสอบโดยสถาบัน Dermscan Asia ค่ะซึ่งก็คือทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ยไม่ได้พูดแต่ปากเปล่าแต่ว่ามีสถาบันวิจัยรับรองนะคะว่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะมีดีถึง6ข้อด้วยกันนะคะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาดูต่อไปนะคะก็คือส่วนผสมหลักของในแต่ละสูตรนะคะว่ามีอะไรบ้างในทั้ง3สูตรนี้นะคะจะมีส่วนผสมหลักที่เหมือนกันอยู่ในทั้ง3สูตรนะคะก็คือ1นะคะ Bacteria Extract แล้วก็2นะคะ Hyaluronic Acid ซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติหลักก็คือช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวทีนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีด้วยกันทั้งหมด3สูตรซึ่งทั้ง3สูตรนี้แน่นอนว่านอกจากส่วนผสมหลักที่เหมือนกันแล้วเขาจะต้องมีส่วนผสมพิเศษที่จะทำให้แต่ละสูตรเนี่ยมันดูแบบ พิเศษแตกต่างกันออกไปนะคะว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะตอนนี้ไซก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเป็นทีละตัวละตัวไปว่าอะไรเหมาะกับใครขอเริ่มต้นด้วย1สูตรที่ไม่เหมือนใครเลยก่อนตัวนี้นะคะตัวสีฟ้านะคะก็จะเป็นสูตรที่ชื่อว่า Sebum Control นะคะจะเป็นเหมาะสำหรับผิวที่เป็น Combination Skin to Oily Skin นั่นก็คือเป็นสูตรที่ช่วยควบคุมความมันบนผิวนะคะแล้วก็ สามารถใช้ได้ในผิวที่เป็นผิวผสมไปจนถึงผิวมัน ตัวสีฟ้านี้นะคะ ส่วนผสมพิเศษของเขานะคะ ก็คือจะมี zinc gluconate นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยควบคุมการผลิตน้ำมันบนผิวให้ได้ดียิ่งขึ้น และยังมี amino acid อีกตัวนะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยลดความมันบนผิว แต่ว่าจะไม่ไปทำลายความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิว สูตรต่อไปสีชมพูนะคะ สูตรนี้ชื่อว่า Moisture Care ค่ะ เป็น for all skin type นั่นก็คือใช้ได้ทุกผิวเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวผสมหรือว่าผิวขาดน้ำก็ตาม สูตรนี้นะคะมีโคเอนไซม์ Q10 เข้ามาเป็นส่วนผสมพิเศษค่ะโคเอนไซม์ Q10 คืออะไรไซมั่นใจว่าสาวๆทุกคนจะต้องรู้จักนะคะ เพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยเป็นสาร antioxidant ซึ่งจะทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่าเราต้องการทำความสะอาดผิวด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงผิวให้ผิวของฉันดูอ่อนเยาว์ลงไปด้วยเนี่ย ก็จะต้องใช้ตัวสีชมพูตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสูตรที่ไซเลือกแล้วว่าไซเหมาะกับสูตรนี้แหละ และสูตรสุดท้ายนะคะก็คือสีเขียวตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่ชื่อว่า Brighten Up นะคะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ Brighten Up ก็คือทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วมันมีส่วนผสมอะไรพิเศษล่ะที่มาทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ นั่นก็คือตัว lactic acid นะคะ และแน่นอนว่าสูตรนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนสูตรสีชมพูนั่นก็คือใช้ได้ทุก skin type เลยไม่ว่าคุณจะมีผิวอะไรก็ตาม ดังนั้นวิธีเลือกใช้นะคะ ง่ายๆก็คือใครที่กังวลมากๆเลยว่าตัวเองผิวมันมากผิวฉันสามารถทอดไข่บนหน้าของฉันได้ ฉันไม่ยอมฉันต้องเอาความมันนี้ออกไปหรือแมลงวันบินมาติดหน้าฉันเอาไม่ออกนี้นะคะ ก็จะต้องใช้สูตรสีฟ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้ห่วงเรื่องความมันบนใบหน้ามาก อาจจะมันเหมือนกันแต่ไม่ได้มันมากจนฉันรู้สึกว่าฉัน concern เรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่ง แต่ฉัน concern ว่าผิวฉันเนี่ย ถ้าเกิดได้รับการเช็ดขัดล้างบ่อยๆ แต่งหน้าบ่อยๆ แล้วผิวของฉันเนี่ยจะแก่ก่อนวัยก็จะต้องใช้สูตรสีชมพูสูตรนี้นะคะ ซึ่งเหมาะมากๆกับคนที่แต่งหน้าเยอะๆ แต่งหน้าบ่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องการ antioxidant ซึมเข้าสู่ผิวไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตาม เพราะฉะนั้นเลือกสีชมพูนะคะ และสุดท้ายค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าผิวของตัวเองเนี่ยหมองคล้ำไม่สว่างไม่กระจ่างใส ฉันไม่มีออร่าบนผิว ฉันเดินไปไหนทำไมไม่มี follow spotlight จับฉัน
No.
เราต้องสร้างสปอตไลท์ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ตัว Brighten Up สูตรสีเขียวสูตรนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีผิวอะไรก็ตาม
Okay.
เพื่อที่จะสร้าง follow จับหน้าเป็นของตัวเองแบบนี้นะคะ Cleansing Water จาก Dermaction Plus 3 ตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันนะคะ ราคาอยู่ที่ขวดละ 280 บาทเท่านั้นให้มาในปริมาณ 200 ml เลยทีเดียว ก็เท่านี้แหละที่จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะฝากไว้ว่าถ้าใครอยากจะได้ remove makeup ดีๆ สักตัว คือมันมีมากมายหลากหลายในตลาดเหลือเกิน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ลองชั่งใจแล้วก็เลือกซื้อดูนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอถือโอกาสนี้นะคะ ในการทดลองใช้ตัวสีชมพูนี้ไปด้วยเลยแล้วกันก็ เราจะมาลบหน้ากันนะคะสำหรับ <laughs> เผื่อว่ามีน้องๆหรือใครที่แบบยังใช้ตัว cleansing ไม่เป็นนะคะ ก็ อาจจะดูตามทรายไปแล้วก็ลบตามไปก็ได้ หรือว่าแบบ ก็ดูไปเถอะนะคะ คือถ้าจบวิดีโอนี้ด้วยหน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ฉันอยากเห็นแกหน้าตาแบบว่าโลนๆอีก ก็สนองความต้องการค่ะ จากไปโลนๆก็ได้ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีตัวสำลีแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัว cleansing ของเราซึ่งทรายเลือกสูตรสีชมพูนะคะ โอเค ใส่ลบหน้าให้ดูแล้วนะคะ ด้วยตัว cleansing water สูตรสีชมพูนี้นะคะของ Dermaction Plus นะคะ ให้ดูให้เห็นกันชัดๆนะคะว่าลบได้แล้วก็ทรายไม่แสบผิวนะคะ ทีนี้ ก็อยากจะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แต่งหน้าหรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าทากันแดดทุกวันนะคะ ยังไงก็ต้องใช้ตัว cleansing นะคะ ช่วยในการ remove เจ้าที่เราทาทั้งหมดออกไปนะคะ อย่าลืมว่าขั้นตอนนี้นะคะสำคัญที่สุดสำคัญมากพอๆกันกับการใช้ skin care ให้ถูกกับผิวนะคะนั่นคือการที่เราแต่งหน้าแล้วเราต้องรับผิดชอบให้กับผิวของเราด้วยการที่ ทำความสะอาดเขาให้ดีนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อย ดังนั้นปัญหาต่างๆที่ตามมาก็จะไม่เกิดขึ้นอาทิเช่นสิวอุดตันบนใบหน้านะคะ ถ้าเราทำความสะอาดดี ก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สมใจแล้วนะ จากไปแบบหน้าร้อนๆแบบนี้ บ๊ายบาย